ปราการที่คอยปกป้องผิวก็คืออิฐบล็อกโปรตีนที่ฝังตัวอยู่ในชั้นปูนไขมัน ตรงนี้มันคืออะไรกันนะคะ ผิวส่วนชั้นนอกสุดของเราจะประกอบไปด้วยโปรตีน ไขมัน และน้ำ โดยมีสัดส่วนของโปรตีนที่มากที่สุด ภายในเซลล์ผิวหนังจะมีสารให้ความชุ่มชื้นผิวที่เรียกว่า Natural Moisturizing Factor ซึ่งภายในก็จะมีสารที่เป็นองค์ประกอบหลักก็คือ Amino Acid คอยทำหน้าที่ดูดเก็บน้ำไว้ที่ผิว ทำให้ผิวเรามีความยืดหยุ่น เวลาที่เราล้างทำความสะอาดผิวด้วย cleansing แน่นอนค่ะ ว่าผิวเราก็จะมีโอกาสที่สัมผัสกับ surfactant ซึ่งเป็นสารลดแรงตึงผิว ซึ่งช่วยให้เราสามารถทำความสะอาดพวกคราบสิ่งสกปรกฝุ่นละอองออกไปได้ดีขึ้น แต่ขณะเดียวกันโปรตีนและไขมันที่เป็นประโยชน์สำหรับผิวก็จะถูกจัดการออกไปด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกผิวแห้งตึงหลังล้างหน้าได้ ปัจจุบันมีการนำสารลดแรงตึงผิวในกลุ่ม Amino Acid มาใช้ เพื่อให้เกิดความเข้ากันได้ทางชีวภาพ ไม่ทำลายเซลล์ผิว จึงทำให้ยังคงความชุ่มชื้น ทำให้ไม่มีความรู้สึกผิวแห้งตึงหลังล้างหน้าค่ะ